เราจะเข้าเรื่องแรกซึ่งเป็นเรื่องที่แบบน่าจะเป็นเรื่องของ Gen Z เจ้าของกระทู้เนี่ยบอกว่าเราคุยกับผู้ชายคนหนึ่งทุกวัน แต่เราก็ติดนอน เราจะชอบบอกเขาว่าเดี๋ยวทำอะไรเสร็จแล้วเราจะทักไป สุดท้ายเราก็หลับไม่ได้ทัก เราเป็นแบบนี้มาจะ5รอบแล้ว เมื่อคืนเขาบอกถ้าไม่ทักมาแสดงว่าคุยกับคนอื่นนะ เราก็หลับอีก นี่เราสะดุ้งตื่นมาเมื่อกี้ เราจะต้องทำยังไงต่อไปดี เราไม่มีคนอื่น เราติดนอน
ก็มันง่วงอ่ะ เข้าใจนะแบบ
เห็นใจเหรอ
บางทีมันก็ไม่ไหวมันป๊อกอ่ะมันเหนื่อยนะ
มันยังไงอ่ะไม่คือก็นี่ไงฉันถึงได้คิดว่าแบบว่าเด็ก
เออ
Gen Z เนี่ยน่าจะแบบเป็น asexual กันไปหมดแล้วนึกออกไหม
แบบไม่ต้องการใคร
คืออยู่บ้านอยู่คนเดียวเยอะซะจนแบบว่าฉันติดนอนอ่ะคือพูดได้ไงว่าติดนอนอ่ะเอาจริงๆคือถ้าเผื่อว่าคนเราในวัยแบบฮอร์โมนอ่ะนึกออกไหม
โอ้ยโอ้ย
มันจะต้องพุ่งพล่านเนาะ
มันจะต้องพุ่งพล่านมันจะต้องแบบอยากแบบมีความแบบว่า
spark หน่อยอะไรหน่อย
อะไรอย่างเงี้ยคุยได้ยันแบบว่าสว่างอะไรเงี้ยนึกออกไหมแบบหรือไง
โอ๊ยแต่ตอนสาวๆอ่ะ ก็เป็นแบบนั้นนะก็อยู่ได
เออ้
ก็ใช่ไหมอ่ะ
คุยกับผู้ชายได
หรือเขาเลยวัยมาแล้วถ้าสมมติวัยทำงานแล้วอะเราก็ต้องเลือกนอนเป็นหลัก
ใช่ไหม้อ่ะ
เออเป็นไปได้ปะ
ไม่จริง
จริง
<laughs>
ความร่านต้องชนะสิเอาคิดดูคนเราถ้าสมมติว่าแบบกำลัง in love เงี้ยกี่โมงก็ได้นะเว้ย
หรือว่าจริงๆเขาไม่ได้ชอบผู้ชายคนนี้ขนาดนั้น
เออหรือเปล่า
แต่เขาก็ดูชอบนะแต่เขาติดนอน
เขาง่วงอ่ะแม่
แต่ว่าก็จะมีคนบอกว่าไม่พร้อมก็ปล่อยเขาไปค่ะดูคุณก็ไม่ได้แคร์หรือใส่ใจมากแสดงว่าคุณไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาถ้าปกติคนใส่ใจไม่ไหวง่วงก็โทรส่งข้อความไปก่อนจะนอนไม่ใช่มาคิดได้ทีหลัง
เออ
ไม่แต่บางครั้งอ่ะเราแบบ
ไม่แต่นี่มัน4-5 ครั้ง
เราถ่าย TikTok เราป๊อกนะคะ
เออเหมือนกันหนูก็เป็น
ไม่แต่อันนั้นมันไถไม่มีจุดหมายไง
เออว่ะ
หรือว่าเป็นคนขี้ลืมมากๆ
เออหรือว่าจริงๆเขาไม่ได้อยากมีใคร
แต่เขาดูแคร์นะมึง
<laughs> อ๋อเหรอเออว่ะ
ใช่เขาดูแคร์นะไม่งั้นเขาจะมาตั้งถามทำไมอ่ะมีผู้ชายมาตอบบอกว่าใช่ผมก็ติดนอนเพราะทำงานเช้ามืด
เอาละ
เมื่อก่อนเคยมีคนคุยถ้าไม่ไหวจริงๆหรือจะนอนก็จะพิมพ์บอกก่อนตลอด
คุณรู้ยังคะว่าคุณต้องคบกับใคร
รู้หรือยังคะคุณต้องคบกับใคร
คุณสองคนควรจะคบกัน
เออ
ด่วน
ไม่แล้วจะคบกันได้ไหมอ่ะ
ก็นอนนอนเจอกันใน
ก็
นอนนอน
ฝัน
เจอกันในฝัน
ก็นอนนอน
อาจจะมันมีจุดตรงกลางร่วมกันก็คือนอนเหมือนกันก็เลยอาจจะเข้าใจกันว่าเออมันนอนว่ะอะไรเงี้ย
ห รือไม่ก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันซะก็จะได้นอนไปพร้อมๆกันเลย
ก็จริง
แล้วถ้าเขานอนไม่พร้อมกันล่ะ
อันนี้ก็แย่
คนละช่วงเวลา
ว่ะ
เออว่ะ
โอ้ตีตีกันแน่นอน
เออว่ะ
ถ้าเป็นคนชอบนอนสองคนมาพร้อมกันแล้วแบบ นอนกันคนละเวลา
ใช่แล้วก็มีผู้หญิงอีกคนนึงมาตอบเหมือนกันว่าพวกเดียวกันเลยเราเลือกนอน
เห็นไหม
เออแต่ถ้าหนูก็เลือกนอนถ้าง่วงอะ
คุณเชื่อเรื่องการเชื่อมจิตไหมคะ
เฮ้ยทำไงดีอ่ะ
อยากก็แนะนำ
เออ
คุณพี่แฟนเขาว่า
แนะนำเขาว่า อืม
ให้ไปดู พี่เอิร์กชาลิสา
เออใช่
ทำไมหรอ
พี่เอิร์กชาลิสาเขาก็ชอบนอนเหมือนกัน
ใช่
คือใครอ่ะ
เขาเป็น นี่ไงเลือดกรุ๊ปรีไงคุณพี่
ยูทูบเบอร์เลือกกรุ๊ปบีไงแม
อ๋อเหร่อแล้วเขาชอบนอน
เขาชอบนอน
เขาชอบนอน
แล้วเขาชอบนอนแล้วเขาเป็นยูทูบเบอร์ได้ขนาดนั้นได้ไงวะคือมันเป็น
แล้วเขา
concept ของเขาหรือเปล่า
ไม่เขาชอบนอน
no เขาเป็น จริงๆทุก
จริงเหรอ
<laughs> จริง
คนก็จะชอบออกมาแฉเขานอนวันๆเจอกัน1 นาที
เออนอน
แล้วก็ขึ้นไปนอน แต่เขาก็ยังทำฟังก์ชันได้เห็นไหมคะโด่งดัง
ใช่
เออนั่นน่ะสิ
งั้นก็เปลี่ยน mindset ค่ะ
จริง
แฟนคุณอาจจะโด่งดังในอนาคตก็เป็นไปได้
เราสรุปว่าเขาไม่ค่อยอินกับคนนี้หรือเปล่า
อาจจะใช่
เจ้าของกระทู้
หนูว่ามีความเป็นไปได้
อืม
ใช่ไหมเพราะคนเราอ่ะถ้าเผื่อแบบฮอร์โมนมันพุ่งแล้วอ่ะมันต้องแบบมันไม่หลับแล้วนะเว้ย
อืม ถ้าใจมันเต้นอ่ะ
ใช่ไหมใจมันเต้นตึกตากอ่ะ
ใจมันเต้น
อันนี้คือใจไม่เต้นคืออะไรตาย
<laughs>
หัวใจหยุดเต้นไปแล้ว
เออเอออาจจะอย่างนั้นอาจจะอย่างนั้น
ไม่ถ้าเกิดว่าเราคิดอยู่ว่าอีกฝั่งหนึ่งที่เขารอสายเราอ่ะ
อืม
คือคริสอีวานอย่างเงี้ย
โอ้ยฉันตื่นเลยนะ24 ชั่วโมงฉันไม่นอนเลยนะ
อืม
3 ปีกูตื่นตาค้างได้เลยค่ะ
เออ3 ปีนะ4 ปีนั่งอยู่อย่างนี้นะ
ใช่ไหมอ่ะ
จริง
หนีเลย
แต่ก็คือไม่อยากเจอตัวจริงไงเพราะว่าเดี๋ยวจะผิดหวัง
เขาให้มันได้คุยก่อน <laughs>
ได้คุยก่อนก็อย่าเยอะอย่าเยอะ
เรื่องตัวจริงไม่เป็นไรขอคุยก่อน